รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
สัปดาห์นี้ปิงปองและนินิวจะไปเที่ยวเมืองระยองกันจ้า
ไอ้น้อง เอาตังค์มาใช่ไหม กูว่าปอกกูช็อก
เกาไปเกามาอ้อแสบ พอเดินเดินไปดูตรงกระจกปุ๊บเป็นวงกว้าง
ที่เราตอบเนี่ยมันอ่อนได้วะ
ออน
พร้อมแล้วลุย
สวัสดีค่ะ
และนี่คือเต๋อรัฐนันท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้เฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วยของเราก็มาให้บริการ อากาศร้อนๆอย่างนี้
ไปเที่ยวระยองกันดีกว่า
ไปสิจ้าไปเลยจ้า
สนุกสนานคุยกันถูกคอตั้งแต่เริ่มต้นรายการแบบนี้ รับรองว่าวันนี้นอกจากสถานที่เที่ยวในเมืองระยองแล้ว มีเรื่องเมาท์มอยสนุกสนานตลอดทั้งวันแน่นอน แต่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 จะไปเที่ยวในเมืองระยอง รู้จักเส้นทางเขาดีหรือยัง ให้เจ้าถิ่นเขานำทางกันซะหน่อยดีกว่า
นู้นเจ้าถิ่นเราอยู่นู้นค่ะ
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์
ไอ้น้อง เอาตังค์มาใช่ไหม
กูว่าปอกกูช็อก ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนยังไงคะ
อ๋ออยู่ที่ตลาดเก่าถนนยมจินดาครับผม
ยมจิน
ยมจินดา
พี่ตาวเขาไม่ใช่เจ้าถิ่นแบบนั้นนะ พี่ตาวเนี่ยเขาเป็นคนระยองตั้งแต่กำเนิด รักและผูกพันกับเมืองนี้ไม่เป็นสองรองใครเลย ถนนหนทางทุกซอกทุกมุม พี่แกรู้หมด
ถ้ามาระยองมายมจินดาเขามาทำอะไรกันพี่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อมาทานอาหารครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก street food นะครับผม
อ๋อ
ก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไข่อะไรอย่างเงี้ยครับผมมีขนมหวานแล้วก็จะมี street art ให้ถ่ายรูปเล่นกัน
อ่ะเราเดินเลยดีกว่าไหมคะ
เราขึ้นรถ
มอไซค์ดีกว่าครับผม
มอไซค์เหรอฮะ
มอไซค์ดีกว่าครับเพราะว่ามันร้อนด้วยฮะแล้วก็มันระยะทางเดี๋ยวความดันขึ้นพี่เป็นห่วงความเดี๋ยวความดันขึ้น
ขออนุญาตนั่งไปกับพี่นะคะ
เชิญค่ะ
พร้อมนี้เลยนี่
โอ้โห
จะตะเวนกินเที่ยวที่ถนนยมจินดา เจ้าถิ่นของเราแนะนำว่าใช้มอเตอร์ไซค์นี่แหละเหมาะที่สุดเลย เพราะเป็นย่านเมืองเก่า ถนนค่อนข้างแคบ และที่สำคัญสถานที่ที่น่าสนใจมีหลายจุดให้แวะ ใช้มอเตอร์ไซค์จะคล่องตัวกว่า อยากจะแวะตรงไหนก็จอดได้ทันทีเลย
ร้านแรกที่จะพามากินนี่คือพามากินอะไรจ๊ะ
บะหมี่ไข่จ้ะที่รัก
อ๋อ ที่นี่ใช้ไข่อะไรทำฮะ
ไข่นะครับบะหมี่ไข่นะไข่ไก่นะ
ก่อนจะไปเที่ยวก็ต้องเติมพลังกันสักก่อนปิงปองนินิวและเต๋อก็มากันที่ร้านบะหมี่ไข่เจ๊กอูที่เจ้าถิ่นเขาบอกว่าเขาขายกันมาตั้งแต่สามชั่วอายุคนแล้ว ซึ่งทีเด็ดของที่นี่ก็แน่นอนว่าคือบะหมี่ไข่ที่ทางร้านทำเอง เรียกว่าเป็นบะหมี่ homemade เลยก็ว่าได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าเมนูเด็ดร้านนี้ก็คือบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
เราเอาต้มยำต้มยำดีกว่า
อ่าผมเอาบะหมี่น้ำครับ
นั้นเอาเย็นตาโฟค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรากินบะหมี่ไข่ดิ
บะหมี่ต้มยำ
ผมเอาบะหมี่ไข่ปลาครับ
แหมหน้าตา
ได้แล้ว
น่ากินมาก
ผมน่ากินมากดูดิอันนี้เป็นแบบเหมือนถ้ามาที่นี่ต้องสั่ง
ใช่เป็นเมนูประจำผมเลยครับ
อ๋อเมนูประจำใช่ไหมฮะ
ครับบะหมี่ไข่
มีไข่ลูกชิ้นปลา
ใช่
อ่าชิมแล้วบอกหน่อยสิว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง
คุณอยู่อิตาลีมาใช่ไหมคุณลองอธิบายสิว่านี่มันคือพาสต้าเส้นสดหรือไม่
มันใกล้เคียงมากอ่ะคือจริงๆจะบอกว่าเป็นก็ได้อ่ะเออมันก็ใช่อ่ะแล้วมันมันผมว่าปรุงรสมาอร่อยมากแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ก็คือปกติก็กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาบ่อยแต่ว่าเนื้อสัมผัสของลูกชิ้นปลาที่เนี่ยมันแบบแปลกแตกต่างไปอ่ะ
เพื่อนๆที่มาเที่ยวถนนยมจินดา ก็แวะมาฝากท้องที่ร้านบะหมี่ไข่เจ๊กอูที่ตลาดเทศบาลหนึ่งกันได้นะ นอกจากร้านนี้ก็ยังมีร้านแม่ๆให้เลือกชิมอีกหลายร้านเลยด้วย หลังจากหนังท้องตึงและก่อนที่หนังตาจะเริ่มหย่อน เราให้เจ้าถิ่นพาเราไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่า
นี่ค่ะคุณพี่ตาวค่ะ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้แล้วมันเป็นสถานที่ที่แบบตึกร้างบ้านช่างโบราณโบราณมันคืออะไรกันคะเนี่ย
ใช่ครับมันเป็นเมืองเก่าอะครับถนนสายยมจินดาเนี่ยก็คือถนนเนี้มันจะติดกับคลองแม่น้ำระยองนะครับใช่สมัยก่อนถนนเส้นนี้เขาทำมาค้าขายกันตรงนี้ไปกรุงเทพก็จะนั่งเรือจากตรงนี้ไปอ่าแล้วจะมีอู่ต่อเรือมีโรงแรมมีโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยครับ ทางโซนนี้
คือถ้าย้อนนั่ง time machine ย้อนไปเมื่อแบบ เจ็ดสิบ ปีก่อน แปดสิบ ปีก่อนตรงนี้ก็คืออู้ฟู่
ใช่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 ครับ
เป็นท่าเรือ
ตรงนี้จะบูมมากเป็นถนนเส้นแรกๆของของจังหวัดระยอง
ก็คือคนที่มาระยองก็จะมาแบบเดินเล่นชมวิวถ่ายรูปเก๋ๆกันตรงนี้ถูกปะ
ถนนยมจินดาเป็นถนนที่ทอดยาวขนานกับแม่น้ำระยอง เป็นแหล่งการค้าแห่งแรกของเมืองชายฝั่งทะเลตะวันออกในอดีต ปัจจุบันยังคงมนต์เสน่ห์สถาปัตยกรรมของเมืองเก่าเอาไว้ ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัสและชื่นชม ใครที่เป็นสาย street หรือสายถ่ายรูปเนี่ย บอกได้เลยว่าได้รูปสวยๆกลับไปเพียบแน่นอน
นี่ไงเราไปเดินชมกันเลยไหมคะ คุณพี่ตาคุณพี่เต๋อ
ตรงนู้นเป็นโรงแรมโรงแรมเก่า ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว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 
เขาน่าจะตากไปที่บ้านนะตัว
ตัวเท่าไหร่คะ
ช่วงนี้ให้ปิงปองนินิวและเต๋อได้เดินเล่นชมบรรยากาศให้เพลิดเพลินกันก่อน ถนนยมจินดายังมีอะไรน่าสนใจอีกเพียบ ช่วงหน้าห้ามพลาด